เอาละสวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับสู่ BasSenpai นะครับผมคุณก็อยู่กับผมกับช่วงของ FateWeapon กันอีกแล้วสวัสดีแฟนๆชาว Fate ทุกๆคนด้วยนะครับทั้งคนใหม่คนเก่าที่ได้เข้ามาดูคลิปของช่องผมเนาะ ก็ช่วงของ FateWeapon เนี่ยผมก็จะทำเกี่ยวกับอาวุธใน Fate ให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับ ก็จากครั้งที่แล้วผมทำอะไรนะฮิปโปกริฟนะครับผมก็เป็น อาอาวุธประเภทแบบสัตว์พาหนะนั่นเอง แล้วก็ในครั้งนี้เนี่ยผมก็มากับอีกประเภทหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะแปลกแยกกว่าชาวบ้านชาวช่องเขา ก็คือมันไม่ค่อยมี servant คนไหนที่มีความสามารถนี้นะครับ เป็น Noble Phantasm ของราชาวีรชน Gilgamesh กับ Gate of Babylon ก็ก่อนที่จะเข้าถึงเนื้อหาของ Gate of Babylon นะครับผมอยากจะพูดอะไรสักเล็กน้อยก่อนละกันนะก็อย่างในคลิปนี้นะครับผมจะไม่พูดถึงอาวุธต่างๆที่อยู่ใน Gate of Babylon นะครับเพราะว่า มันเยอะมากแล้วก็บางอย่างเนี่ยผมไม่รู้จักชื่อด้วยซ้ำบางอย่างเนี่ยมันไม่มีชื่อด้วยซ้ำไม่มีข้อมูลเลย ก็ถ้าหากเนี่ยผมรวบรวมข้อมูลเสร็จแล้วหรือว่าผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะโอเคแล้วที่จะทำแล้วเนี่ยผมจะมาทำอีกคลิปหนึ่งให้ฟังกันนะครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นข้อมูลของ Gate of Babylon แบบเพียวๆเลยนะครับผม ก็แล้วเราไปฟังกันเลยครับ Gate of Babylon หรือว่าประตูแห่งบาบิโลนนะครับมันเป็นเมืองหลวงทองคำที่เป็นคลังสมบัติของกษัตริย์ Gilgamesh ครับ Gate of Babylon เนี่ยเป็น Noble Phantasm หลักของ Gilgamesh เลย มันคือโกดังนะครับที่ Gilgamesh เนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่อเก็บสมบัติทั้งหมดของโลกนี้เอาไว้ โดยในช่วงชีวิตของ Gilgamesh นะครับ Gilgamesh จะเรียกมันว่าประตูแห่งบาบิโลนนั่นเอง โดย Gate of Babylon นะครับความสามารถของมันก็คือการเชื่อมต่อกันระหว่างพื้นที่แห่งความเป็นจริงแล้วก็พื้นที่ของคลังสมบัติ โดยผ่านประตูมิตินะครับ โดยของที่จะผ่านออกมาจากประตูมิติของ Gate of Babylon เนี่ยจะขึ้นอยู่กับความต้องการของผู้ที่ใช้นะครับว่าอยากให้อาวุธอะไรออกมา อาวุธแต่ละอย่างที่ออกมาจาก Gate of Babylon นะครับไม่ใช่เป็นการสุ่มนะครับแต่เป็นการที่ผู้ใช้เนี่ยต้องการให้มันออกมานะครับไม่ใช่ว่าแบบ random ออกมาอะไรออกมาก็ได้นะครับไม่ใช่แบบนั้นนะ โดย Gilgamesh นะครับสามารถเลือกใช้สิ่งของเหล่านั้นได้ตามความต้องการเลยไม่ว่าจะเป็นอาวุธ อ่าของวิเศษต่างๆที่อยู่ใน Gate of Babylon เนี่ย Gilgamesh สามารถเอาออกมาใช้ได้อย่างใจนึกเลย โดยอาวุธแต่ละอย่าง Noble Phantasm แต่ละอย่างนะครับใน Gate of Babylon เนี่ยจะอยู่ในระดับที่ E ถึง A บวกบวกนะครับ ก็เนื่องด้วยจากมีการจัดอันดับของอาวุธแต่ละอย่างขึ้นมานะครับมันก็เลยแสดงให้เห็นถึงอำนาจแล้วก็ความมั่งคั่งแล้วก็พลังเนี่ยของผู้ใช้ Gate of Babylon นะครับ แต่ความสามารถของ Gate of Babylon เนี่ยจะไม่มีประโยชน์เลยนะครับถ้าหากไม่มีของมีค่าของวิเศษมากมายมหาศาลเหมือนกับที่ Gilgamesh มี ก็ที่ Noble Phantasm นี้นะครับถูกตั้งชื่อว่าประตูแห่งบาบิโลนหรือว่า Gate of Babylon เนี่ยได้รับการตั้งชื่อนะครับจากเมืองหลวงแห่งบาปแล้วก็เมืองหลวงสีทอง ต่อไปนะครับเราจะมาดูถึงหลักการใช้งานของ Gate of Babylon กันบ้างดีกว่า ทั้งในการต่อสู้การใช้งานปกติ การเอาออกมาใช้ยังไงนะครับผม แม้ว่าในตอนแรกนะครับ Gilgamesh เนี่ยจะมีอาวุธมากมายเลยของพิเศษมากมาย เงินทองต่างๆมากมายไว้ใน Gate of Babylon แต่ว่า Gilgamesh นะครับก็ไม่คิดเอาออกมาใช้เลยสักครั้งเดียว เหมือนกับว่าเป็นการเก็บไว้เป็นคอลเลกชันประมาณนั้นนะครับไม่คิดที่จะเอามาใช้เป็นอาวุธเลยสักครั้ง จนถึงการต่อสู้กับ Enkidu นะครับมันเป็นการต่อสู้ที่ดุเดือดแล้วก็การต่อสู้ที่ยาวนาน บวกกับพลังเนี่ยต้องสูงมากๆในการสู้กันนะครับ จนในที่สุดแล้วนะครับ Gilgamesh เนี่ยโดน Enkidu กดดันนะครับทำให้ Gilgamesh เนี่ยต้องบังคับเอาสมบัติต่างๆที่เก็บเอาไว้ใน Gate of Babylon เนี่ยที่เก็บรักษาไว้เป็นอย่างดีเนี่ยเอาออกมาใช้เป็นอาวุธนั่นเอง ก็ตอนแรกที่ Gilgamesh เอาออกมาใช้ในการต่อสู้นะครับ Gilgamesh เนี่ยรู้สึกว่าอับอายมากๆที่แบบต้องเอาอาวุธที่ตนเองเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดีเนี่ยเอาออกมาใช้เป็นอาวุธ แต่หลังจากผ่านไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับในที่สุดแล้วเนี่ย Gilgamesh ก็รู้สึกสนุกกับการใช้มันนะครับใช้อาวุธต่างๆออกมายิงเป็นอาวุธนั่นเอง แล้วก็นำอาวุธต่างๆที่อยู่ใน Gate of Babylon ออกมาใช้เนี่ยโดยไม่เสียดายเลยสักชิ้นหนึ่ง ก็ภายหลังจากที่ Gilgamesh กับ Enkidu ต่อสู้กันแล้วนะครับที่ Gilgamesh เนี่ยได้ลิ้มลอง ความสนุกจากการที่เอาอาวุธออกมาใช้เป็นอาวุธแล้วเนี่ย หลังจากนั้นนะครับ Gilgamesh เนี่ยก็ได้มีการใช้อาวุธเนี่ยออกมาโจมตีบ่อยครั้งบ่อยคราวมากๆ จนบางครั้งนะครับ Gilgamesh เนี่ยรู้สึกว่าคลังสมบัติของเขาเนี่ยมันรู้สึกแบบระส่ำระสายเหมือนกับมีของที่ขาดไปหรือว่าของมันน้อยลงยังไงก็ไม่รู้ เนื่องด้วยจากตำนานการใช้งานของ Gilgamesh นะครับในการยิงอาวุธออกมาจาก Gate of Babylon เนี่ยทำให้ Gilgamesh นะครับถูกอัญเชิญมาในคลาสของ Archer เพราะว่านะครับการใช้งานของ Gilgamesh เนี่ยมันเหมือนกับลูกศรที่มีความเร็วแล้วก็ความแรงขั้นสุดยอดเลยทีเดียว ก็ในมุมมองของ Servant ส่วนใหญ่นะครับเขาก็จะมองว่า Noble Phantasm เนี่ยมีความแบบล้ำค่าเป็นสมบัติล้ำค่ามากๆที่ผ่านช่วงเวลาของชีวิตมา แต่ว่าสำหรับ Gilgamesh นะครับ Gilgamesh เนี่ยสามารถใช้งานมันได้อย่างอิสระ เปรียบเสมือนกับการขว้างก้อนหินเลยก็ได้ ก็ส่วนใหญ่แล้วนะครับ Gilgamesh เนี่ยจะเตรียมอาวุธจำนวนมากก่อนนะครับก่อนที่จะยิงออกมา โดยปล่อยให้ด้ามของอาวุธนะครับยื่นออกมาจากประตูมิติก่อน เพื่อรอการโจมตีจาก Gilgamesh แล้วก็จะแสดงดาบทันทีนะครับเมื่อเริ่มการต่อสู้ อาวุธแต่ละชิ้นของ Gilgamesh นะครับสามารถเคลื่อนที่แล้วก็เล็งไปที่เป้าหมายตามความประสงค์ของ Gilgamesh เลย โดยที่ Gilgamesh นะครับไม่จำเป็นต้องแตะต้องอาวุธแต่ละอย่างที่อยู่ใน Gate of Babylon เลยสักชิ้นเดียว โดยส่วนใหญ่ในการต่อสู้ของ Gilgamesh นะครับ Gilgamesh เนี่ยจะเปิดประตูมิติแค่หนึ่งหรือสองบานเท่านั้นนะครับในการต่อสู้ แต่ถึงแม้ว่า Gilgamesh นะครับจะเปิดประตูแค่หนึ่งหรือสองนะครับแต่ว่าความแรงแล้วก็ความเร็วของอาวุธเนี่ยเปรียบเสมือนกับกระแสน้ำที่พุ่งตรงใส่ศัตรูเลยนะครับ แล้วก็ Gilgamesh นะครับจะเพิ่มจำนวนมากขึ้นแล้วก็ประตูมากขึ้นเนี่ยตามสถานการณ์ ยิ่งประตูเปิดกว้างเท่าไหร่ประตูเอาออกมาใช้มากเท่าไหร่เนี่ยมันจะสะท้อนให้เห็นถึงความโกรธของกิลกาเมชนะครับ แล้วก็มีอีกกรณีหนึ่งนะครับที่กิลกาเมชเนี่ยจะใช้ประตูแบบเยอะมากๆแล้วก็สมบัติเยอะมากๆก็คือตอนที่ถูกบังคับให้จริงจังมากขึ้น ในช่วงเวลาที่กิลกาเมชจริงจังนะครับจะเป็นช่วงเวลาที่ Gate of Babylon เนี่ยจะทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมากที่สุดเลย โดยทั่วไปแล้วนะครับเมื่อเจอกับ servant คนอื่นๆเนี่ยกิลกาเมชจะใช้อาวุธแบบระดับแค่ธรรมดาธรรมดานะครับ ไม่ได้เป็นสมบัติที่แข็งแกร่งอะไรมากแม้แต่บางสถานการณ์นะครับที่ต้องใช้สมบัติที่แบบหายากสมบัติวิเศษสมบัติที่แข็งแกร่งมากๆออกมาใช้ในการต่อสู้เช่นในการต่อสู้กับเฮอร์คิวลิสนะครับที่เฮอร์คิวลิสเนี่ยมีความสามารถของ God Hand นั่นเองในการฟื้นคืนชีพเรื่อยๆนั่นเองทำให้กิลกาเมชเนี่ยต้องเอาอาวุธแบบขั้นสุดยอดออกมาใช้ไม่ว่าจะเป็น Enkidu หรือว่าพวกดาบศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยเอาออกมาใช้จำนวนมากเลย และไม่เพียงแค่นั้นนะครับกิลกาเมชเนี่ยสามารถเตรียมแล้วก็ยิงอาวุธได้หลายสิบหลายร้อยหลายพันรอบเลยโดยที่ไม่ห่วงเลยนะครับว่าเสบียงเนี่ยจะหมด โดยเมื่อกิลกาเมชนะครับยิงอาวุธแต่ละอย่างออกไปแล้วนะครับมันจะมีพลังทำลายล้างที่สูงมากๆและอาวุธแต่ละชิ้นแล้วก็แต่ละชนิดเนี่ยมันมีความสามารถที่แตกต่างกันไปแล้วก็มีพลังทำลายที่แตกต่างกันไปด้วยนะครับ เปรียบเสมือนกับการยิงลูกศรระเบิดนะครับที่บางลูกเนี่ยก็อาจจะระเบิดแรงบางลูกอาจจะระเบิดไม่แรงเท่าไหร่ ซึ่งพลังทำลายแต่ละอย่างเนี่ยมันตามประสิทธิภาพของอาวุธชิ้นนั้นๆนะครับ และยังไม่เพียงแค่นั้นนะครับกิลกาเมชเนี่ยยังสามารถส่งพวกอาวุธต่างๆหรือว่าสมบัติต่างๆเนี่ยกลับคืนไปที่ Gate of Babylon ได้ โดยบางทีนะครับกิลกาเมชเนี่ยยิงอาวุธออกไปแล้วนะครับอาวุธเนี่ยยังไม่ตกถึงพื้นเลยกิลกาเมชก็สามารถดึงมันกลับเข้ามาได้ โดยท่าทางของกิลกาเมชนะครับเมื่อใช้งาน Gate of Babylon เนี่ยก็จะเป็นท่าทางแบบอ่าโอหังหยิ่งยโสหน่อยนะครับแล้วก็บางทีก็มีดีดนิ้วในการยิงบ้างบางทีก็แบบยืนหล่อๆแล้วก็ให้อาวุธมันพุ่งไปเองนะครับค่อนข้างที่จะเป็นท่าที่ อ่าหล่อเท่แล้วก็แสดงถึงความเหนือชั้นนั่นเอง โดยอาวุธแต่ละอย่างที่ยิงออกมาจาก Gate of Babylon นะครับที่ยิงใส่คู่ต่อสู้เนี่ยสามารถยิงได้อย่างต่อเนื่องแล้วก็ไม่หยุดพักเลย แล้วกิลกาเมชก็ยืนแบบเฉยๆแล้วก็ให้อาวุธมันยิงไปแบบชิวๆซึ่งอาวุธแต่ละชนิดนะครับมีความสามารถที่ทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยสามารถตายได้ในพริบตาเลย หากไม่หลบดีๆนะ แล้วก็อาวุธแต่ละอย่างนะครับที่ยิงออกมาจาก Gate of Babylon นะครับมันมีความแรงที่มากมหาศาลเลยที่สามารถสกัดกั้นการโจมตีหลายๆอย่างได้หรือว่าหรือว่าทะลุการป้องกันบางอย่างได้เลยนะครับ แม้ว่าในการต่อสู้นะครับบางคนเนี่ยจะสามารถสกัดกั้นการโจมตีได้หลายครั้งหลายคราว แต่การสกัดกั้นแบบที่ไม่รู้ว่าความสามารถของอาวุธนั้นคืออะไรเนี่ยอาจจะถูกมองว่าเป็นการฆ่าตัวตายทางอ้อมเลยทีเดียว โดยทั่วไปแล้วนะครับหลักการใช้งานของกิลกาเมชเนี่ยกิลกาเมชก็จะยืนอยู่ในระยะไกลพอสมควรแล้วก็ยิงอาวุธออกมา แต่ว่าก็ใช่ว่ากิลกาเมชเนี่ยจะต้องยืนอยู่เฉยๆในการยิงมันนะครับกิลกาเมชเนี่ยสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างอิสระเลยในการใช้ Gate of Babylon มันแสดงให้เห็นนะครับความสามารถในการปล่อยอาวุธนะครับจากทั้งด้านบนด้านล่างด้านข้างของคู่ต่อสู้ได้อย่างอิสระเลย และยังสามารถเรียกอาวุธออกมารอบๆเป้าหมายได้อย่างสมบูรณ์แบบ โดยเป็นการโจมตีแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยทีเดียว ซึ่งโดยทั่วไปแล้วนะครับศัตรูที่โดนความสามารถนี้แบบ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ จะไม่มีแม้แต่ร่องรอยของเศษซากของคู่ต่อสู้เลยทีเดียว ดังนั้นนะครับมันจึงเป็นความได้เปรียบของกิลกาเมชมากๆเลยนะครับเมื่อเจอกับ Servant เพราะว่า Servant บางตัวเนี่ยไม่รู้ว่าอาวุธมีมากเท่าไหร่ อาวุธนี้คืออะไรนะครับทำให้มันเป็นสิ่งที่ได้เปรียบมากๆ โดยการใช้ประโยชน์นะครับจากการที่คนอื่นเนี่ยเขาไม่รู้จักอาวุธมากมายของตนเองนะครับ พอเล่ามาถึงจุดๆนี้แล้วนะครับ คนอาจจะมองว่าเอ้ยทำไม Gate of Babylon เนี่ยมันโกงจังเลย แล้วมีใครเนี่ยสามารถใช้งานมันได้หรือเปล่า จะมีใครใช้งานมันได้อีกไหมนอกจากกิลกาเมช ก็ต้องบอกว่าความสามารถของคลังสมบัตินี้นะครับ มันมีกุญแจอยู่นั่นเอง ซึ่งถ้าหากมีกุญแจนี้อยู่ก็สามารถใช้งาน Gate of Babylon ได้นะครับ ในช่วงชีวิตของกิลกาเมชนะครับ กิลกาเมชเนี่ยสั่งให้สร้างกุญแจสำหรับคลังสมบัติของเขาไว้นะครับ ก็กุญแจนี้นะครับก็มีความสามารถในการเปิดประตูของ Gate of Babylon ได้ หรือว่าเปิดประตูเมืองหลวงทองคำได้ ก็กุญแจนี้นะครับเป็นกุญแจที่มีความวิจิตรศิลป์มากๆ ที่มีความงดงามมากๆเลย มีความยาวแล้วก็น้ำหนักเนี่ยเท่ากับมีดขนาดเล็กเท่านั้นเอง ที่กุญแจนี้นะครับประดับไปด้วยอัญมณีที่ทรงคุณค่ามากมายเลยนะครับ ทั้งในด้านเวทมนต์แล้วก็ด้านการเงินเลย กุญแจสู่คลังสมบัตินี้นะครับจะบอกว่ามีเพียงแค่กิลกาเมชเนี่ยสามารถใช้งานมันได้ก็คงไม่เกินเลยเท่าไหร่ เพราะว่าแม่พิมพ์ของคีย์กุญแจนี้นะครับสามารถเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาได้ ดังนั้นนะครับก็เลยไม่มีใครเนี่ยสามารถใช้งานมันได้เลยนะครับ นอกจากตัวเจ้าของเอง แล้วก็นะครับทันทีที่กิลกาเมชตายเนี่ยกุญแจสู่คลังสมบัติเนี่ยก็จะไม่เปิดออก ผลที่ตามมาก็คือนะครับคลังสมบัตินี้เนี่ยคลังสมบัติ Gate of Babylon เนี่ยจะเป็นสมบัติที่กลายเป็นความลึกลับในความลึกลับอีกทีหนึ่งแล้วก็เกินความลึกลับอีกทีหนึ่งเลยว่านั่นแหละ แม่พิมพ์เปลี่ยนตลอดเวลากุญแจเปลี่ยนตลอดเวลา นอกจากเจ้าตัวเองจะใช้เองเนี่ยก็ไม่มีใครใช้ได้แล้วแหละ ดังนั้นก็คือไม่มีใครใช้ความสามารถนี้ได้หรอก ต่อไปเรามาดูเรื่องของสารบัญสิ่งที่อยู่ใน Gate of Babylon กันบ้างดีกว่า Gilgamesh นะครับในช่วงชีวิตของเขาเนี่ยเขามีชื่อเสียงในด้านการรวบรวมสมบัติทั้งหมดในโลกเอาไว้นะครับ โดยที่ Gilgamesh นะครับรวบรวมสมบัติเนี่ยเอาไว้ในคลังสมบัตินะครับที่ทำให้คลังสมบัตินี้นะครับสมบูรณ์แบบแบบที่ไม่ขาดอะไรเลย ไม่ขาดไม่เกินอะไรเลยสักชิ้น เนื่องจากไม่มีอะไรนะครับที่ Gilgamesh เนี่ยไม่สามารถรวบรวมมาได้ Gilgamesh นะครับจึงกลายเป็นนักสะสมสมบัติที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก จนกลายเป็นวลีที่ว่า ฉันรวบรวมสมบัติทั้งหมดของโลกเอาไปแล้ว อยากได้ก็ไปเอามาสิ ไปเอามาเลย ฉันเอาทุกอย่างไปซ่อนไว้ที่นั่นหมดแล้วเอาคนละเรื่องนะครับ ก็ แค่บอกว่าฉันรวบรวมสมบัติทั้งหมดของโลกไว้แล้วแค่นั้นเองนะครับไม่ได้ถึงขั้นแบบนั้นนะครับผม ความมั่งคั่งแล้วก็สมบัติต่างๆที่อยู่ใน Gate of Babylon เนี่ยว่ากันว่าเนี่ยมีมากกว่าความรู้ของ Gilgamesh เองด้วยซ้ำนะครับ คลังสมบัตินี้นะครับของต่างๆที่อยู่ข้างในนะครับมันจะยังเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับ ผ่านกาลเวลามาเท่าไหร่ก็ตามเนี่ยของที่อยู่ในคลังก็จะมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้นะครับคลังสมบัติ Gate of Babylon เนี่ยของก็ยังเติมเข้าไปเรื่อยๆเลยนะครับ Gilgamesh นะครับรวบรวมแล้วก็จัดเก็บตัวอย่างของเทคโนโลยีทั้งหมดที่พัฒนาขึ้นนะครับในช่วงชีวิตของเขาเอาไว้มากมาย ความปรารถนาของมนุษย์ในสมัยโบราณนั้นมีความคล้ายคลึงกับความต้องการของมนุษย์ในยุคปัจจุบัน ดังนั้นแล้วนะครับเทคโนโลยีของมนุษย์ยุคโบราณเนี่ยที่ได้รับการสนับสนุนจากเวทมนต์อันทรงพลังแห่งยุคเนี่ยจึงไม่ด้อยไปกว่าอาวุธในยุคปัจจุบันเลยนะครับ จึงกล่าวได้ว่านะครับ Gate of Babylon เนี่ยเป็นเครื่องมือแห่งความหวังของมวลมนุษยชาติเลยทีเดียว นอกจากนี้นะครับ Gate of Babylon เนี่ยยังมีทรัพย์สินทางปัญญาทั้งหมดที่ผลิตโดยมนุษยชาติไว้นะครับผมตั้งแต่ต้นกำเนิดเนี่ยของอาณาจักรจนมาถึงยุคปัจจุบันเลย ซึ่งเชื่อว่านะครับทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเนี่ยประดิษฐ์มาจากฐานความคิดเนี่ยฐานภูมิปัญญาจากยุคโบราณนะครับ ซึ่งฐานข้อมูลต่างๆเนี่ยมันก็อยู่ใน Gate of Babylon ของ Gilgamesh นั่นแหละดังนั้นนะครับไม่เพียงแค่ความร่ำรวยหรือว่าความมั่งคั่งความรู้ของมวลมนุษยชาติเนี่ยก็ถูกเก็บไว้ใน Gate of Babylon เหมือนกัน ซึ่งอาวุธแต่ละอย่างที่ถูกพัฒนาขึ้นนะครับตามยุคสมัยหรือว่าตามกาลเวลาเนี่ยเป็นข้อพิสูจน์ถึงปัญญาของมนุษย์นะครับแล้วก็ความฉลาดของมนุษย์ที่สามารถพัฒนาสิ่งที่ยุคโบราณมีอยู่แล้วให้ดีขึ้นมากว่าเดิมได้ ดังนั้นแล้วนะครับอาวุธต่างๆหรือว่าข้อมูลต่างๆเนี่ยที่ใช้ฐานข้อมูลดั้งเดิมของ Gilgamesh เนี่ยสร้างขึ้นมาเนี่ยก็ตกมาสู่ Gilgamesh อยู่ดีนะครับไม่ว่าวีรชนคนนั้นนะครับผมจะครอบครองอาวุธนี้มานานแค่ไหนก็ตามหรือว่าอาวุธนี้มันมีที่มาที่ไปยังไงก็ตามเนี่ยอาวุธนั้นก็จะตกมาหา Gilgamesh อยู่ดี ก็อาวุธต่างๆนะครับที่เก็บเอาไว้ใน Gate of Babylon เนี่ยต้องว่าเป็นอาวุธที่ล้ำค่ามากๆแต่ละชิ้นเนี่ยประดับด้วยเม็ดดินจินดาประดับด้วยอัญมณีบางสิ่งเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาด้วยแบบกรรมวิธีที่วิเศษมากๆซึ่งอาวุธแต่ละอย่างของ Gilgamesh เนี่ยบางอันก็เป็นอาวุธธรรมดานะครับบางอันเนี่ยก็เป็นอาวุธที่มีพลังเวทมนต์อย่างมหาศาลเลยที่เก็บเอาไว้ในอาวุธชิ้นนั้น ซึ่งอาวุธต่างๆที่เก็บเอาไว้ใน Gate of Babylon นะครับมาจากทุกตำนานเลยนะครับแล้วก็ทุกนิทานหรือว่าทุกวีรกรรมต่างๆก็จะอยู่ใน Gate of Babylon หมดเลย แต่ถึงแม้ว่าคลังสมบัติ Gate of Babylon เนี่ยจะมีอาวุธต่างๆมากมายนะครับแต่ว่าก็มีบางสิ่งที่ Gilgamesh ไม่มีเพราะมีครั้งหนึ่งนะครับ Gilgamesh เนี่ยบอกว่าเขาเนี่ยปรารถนาที่ได้รับคาวาชาแล้วก็คุณดาร่าของกันนะมาก แล้วก็บางครั้งเนี่ย Gilgamesh ก็รู้สึกประหลาดใจกับการดำรงอยู่ของอวารอนมาก แล้วก็มีบางครั้งนะครับที่ Gilgamesh เนี่ยรู้สึกว่า วาซาบิศักติของกันนะเนี่ยมันเป็นสมบัติแบบไหนกันนะ ในคลังสมบัติของเขาเนี่ยมีบางสิ่งที่มันคล้ายกับวาซาบิศักติหรือเปล่า ดังนั้นแล้วนะครับ Gilgamesh เนี่ยจึงปรารถนาที่จะได้รับของพวกนี้มานะครับผม ด้วยความปรารถนาของ Gilgamesh นะครับที่จะรวบรวมเอาสมบัติทุกอย่างบนโลกใบนี้มาไว้เป็นของตนเองเนี่ย ดังนั้นความสามารถของ Gate of Babylon เนี่ยจึงเป็น Noble Phantasm ที่มีการพัฒนาแบบไม่มีสิ้นสุดนั่นเอง ก็ตัวอย่างอาวุธนะครับที่บรรจุอยู่ภายในก็ประกอบไปด้วยแบบดาบหอกค้อนโล่ดาบปีศาจดาบเทพหรือว่าเกราะป้องกันอาวุธวิเศษต่างๆพวกนี้นะครับผมก็มีเยอะแยะมากมายเลย อย่างเอมิยะหรือว่าเอมิยะอาร์เชอร์เนี่ยที่เป็นนักกอล์ฟนะครับก็ไม่สามารถก๊อปทุกอย่างของ Gilgamesh ได้นะครับ ก็ต้องบอกว่า Gilgamesh เนี่ยเป็นคนที่หัวธุรกิจพอสมควรเลยนะครับก็เพราะว่าอาวุธบางอย่างนะครับ Gilgamesh เนี่ยแทบไม่ได้ใช้ด้วยซ้ำนะครับเพียงแค่นอนเป็นกษัตริย์เท่านั้นเองแล้วก็ปล่อยอาวุธชิ้นนั้นนะครับผ่านกาลเวลาไป พออาวุธชิ้นนั้นนะครับได้มีเจ้าของแล้วก็ผ่านการใช้งานผ่านการอะไรต่างๆมากมายเนี่ยจนมันกลายเป็นอาวุธที่สุดยอดเนี่ยมันก็ตกมาเป็นของ Gilgamesh อยู่ดีเพราะว่าอย่างนั้นแหละเพราะ Gilgamesh เป็นเจ้าของนั่นเอง แต่ว่าสิ่งของต่างๆนะครับที่อยู่ใน Gate of Babylon เนี่ยที่มันแพร่กระจายไปทั่วโลกเนี่ยที่ถูกส่งต่อไปยังกาลเวลาต่างๆส่งต่อไปยังมือต่อมือคนอย่างเงี้ย ที่ผ่านการใช้งานมานักต่อนักแล้วเนี่ย สมบัติแต่ละอย่างเนี่ยมันจะกลายเป็นสิ่งที่ล้ำค่าแล้วก็มีค่ามากๆบางอย่างเนี่ยกลายเป็นดาบวิเศษบางอย่างเนี่ยกลายเป็นสุดยอด Noble Phantasm เลย บางอย่างเนี่ยกลายเป็นสุดยอดของอาวุธเลยก็มี ก็มีครั้งหนึ่งนะครับที่เอมิยะชิโร่เนี่ยกล่าวไว้ว่านะครับคุณภาพอาวุธของ servant แต่ละคนเนี่ยบางอย่างนะครับ หรือว่า Noble Phantasm ของ servant บางคนเนี่ยมันดูเหมือนเป็นของปลอมเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นในกรณีของคูฮูรินนะครับที่มีเกโบเนี่ยที่มีชื่อเสียงในประวัติศาสตร์ของตนเองนะครับ Gilgamesh เนี่ยก็มีอาวุธที่ต่อมาเนี่ยกลายเป็นเกโบเหมือนกัน แต่ว่า Gilgamesh นะครับไม่ได้มีชื่อเสียงในการใช้งานอาวุธมันนะครับ แต่ว่านะครับประสิทธิภาพเนี่ยของดั้งเดิมแล้วก็ของที่ต่อยอดมาเนี่ยก็ไม่ได้ด้อยไปกว่ากันเลยนะครับ บางทีเนี่ยของดั้งเดิมเนี่ยอาจจะดีกว่าด้วยซ้ำนะครับผม ก็หลายๆคนนะครับก็จะงงว่าถ้าหากอาวุธใหม่แล้วก็อาวุธดั้งเดิมเนี่ยมาเจอกันมันจะเป็นยังไงใช่ไหมครับผมก็หากอาวุธดั้งเดิมนะครับมาเผชิญกับอาวุธที่มันถูกพัฒนามาเป็นอาวุธชิ้นอื่นแล้วเนี่ยเมื่อเจอกันนะครับอย่างเช่นพวกแบบแกรมหรือว่าคาลิเบอร์อย่างเงี้ยต้นแบบดั้งเดิมนะครับมันอยู่ที่ Gilgamesh นะครับ ดังนั้นนะครับของที่ใหม่กว่านะครับเมื่อเจอกับของดั้งเดิมที่ Gilgamesh มีเนี่ยมันจะเสื่อมสภาพแล้วก็สูญเสียพลังไปนะครับผมเมื่อเจอกับของต้นแบบที่ Gilgamesh มีนั่นเอง ก็ถามว่านะครับในคลังสมบัติของ Gilgamesh เนี่ยมีอาวุธระดับ A เยอะไหมนะครับผมผมก็ต้องบอกว่ามันมีอาวุธระดับ A เยอะมากๆเลยนะครับแบบสูงกว่า A ก็มีที่ในการต่อสู้กับ Berserker Hercules นะครับอ่า Gilgamesh เนี่ยได้ใช้อาวุธระดับ A ออกมาเยอะมากๆเลยที่อาวุธแต่ละชิ้นนะครับสามารถฆ่าชีวิตทั้งสิบเอ็ดของ Berserker ได้นะครับ อาวุธแต่ละชิ้นนะครับเพียงพอที่จะเจาะแขนเจาะขาที่หนาแล้วก็ถึกของเฮอร์คิวลิสได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียว ยิ่งแบบเป็นพวกตัวบางๆอย่างแคสเตอร์เนี่ยต้องบอกว่าอาวุธเพียงชิ้นเดียวเนี่ยก็สามารถเจาะเกราะหรือว่าเจาะเกราะเวทมนต์เนี่ยที่แข็งแกร่งของแคสเตอร์ได้ เพราะเหตุนี้นะครับทั้งในการต่อสู้แบบรุกการต่อสู้แบบรับเนี่ยด้วยอาวุธจำนวนมากที่กิลกาเมชมีนะครับที่บางอย่างเนี่ยเป็นจุดอ่อนของคนนั้นบางอย่างเนี่ยเป็นจุดแข็งของคนนี้บางอย่างก็เป็นสิ่งที่ได้เปรียบมากๆเนี่ยทำให้กิลกาเมชนะครับได้เปรียบต่อ Servant คนอื่นๆมากๆเรียกได้ว่าเหนือกว่า Servant คนอื่นๆทุกคนเลย ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับข้อมูลของ Gate of Babylon นะครับผมก็ผมเนี่ยก็ไม่ได้ลงลึกของข้อมูลอาวุธแต่ละชิ้นนะครับก็ในครั้งนี้ก็มีอาจจะพูดผิดบ้างพูดแบบซ้ำบ้างนะครับก็ต้องต้องขออภัยด้วยเพราะว่ามันเพราะว่าเกตข้อมูลของ Gate of Babylon นะครับมันจะวนๆอยู่แค่เรื่องเดียวนะครับผมก็ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วเจอกันใหม่กับคลิปหน้าว่าจะเป็นอะไรนะครับผม แล้วเจอกันครับสวัสดีครับ